ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เข้าไปเก็บสไนในโหมด PVP แล้วเราจะดิสกันนะครับ เราจะดูครับว่าเราจะได้กันสักกี่กระบอก หรือเราจะตายหรือเราจะยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงมาในแบบที่เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนข้างหน้าเราจะเจอคนแตกนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะ เพราะผมลนครับผม ก็ตามนั้นเนาะ เหมือนตอนนี้เหมือนเราจะได้ของแล้วนะครับ เราก็จะดิสกันเลยละกัน เราก็แอบเฮียโล้นเฮียโล้นไม่ได้ล่อกูเลยโล้นนะเอ้ย เหมือนไอ้โล้นแตกนะครับ เราเก็บของกันนะครับ เรามาดิสกันเลยนะครับ ว้าว รอบแรกเราก็ได้สไนกันมาสักประมาณ3กระบอกแล้วนะครับ เราจะดูว่าเราจะดิสกันได้ไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ดิสออกเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะดูกันครับว่าเราได้อะไรกันบ้าง โอเคครับ เราก็มาดูของที่เราได้กันมาเมื่อกี้นะ เราได้สไนอันนี้ว่ากระบอกหนึ่งนะครับ โอ้โห อิ่มเลยนะ นี่ดูได้ยาวตั้ง10อัน โอ้โห เมื่อกี้เราลงไปตัวเปล่าแล้วน่ะ เราก็ได้แม็กมานะครับ ได้ NVD มา เดี๋ยวตาหน้าเราจะเอาเป็น NVD ลงไปนะครับ เราก็จะไปดูดของแล้วก็จะดิสมากันนะครับ ของเราเอาเก็บให้หมดเลย ไปครับ ลงไปแล้วก็ไปเก็บของดิสเหมือนเดิมครับ เจอกันในแมปเลยครับ โอเคครับ เราก็ลงมาบ้านหันษาบ้านเดิมนะครับ เราก็จะมายิงคนนะครับ แตกแล้วครับ1คน นี่เหมือนเราจะได้สไนกระบอกแล้ว ไปครับ เราวิ่งก่อน โอ้ ที่ของเกลือเลยตรงนี้ โห เราต้องห้ามหิวมากนะครับ ไปครับต่อครับ วิ่งครับ วิ่งครับ ต้องห้ามหิวครับ เดี๋ยวเราแตก เอาเราก็จะมาดักคนเก็บของกันนะ เราทิ้งของกันนะครับ ตอนนี้เราได้สไนมาหลายกระบอกอยู่อะ แน่ ไอ้เชี่ยโล้นนี่ แน่ มันจะยิงผมนะ ผมลงเข้าบ้านนะครับ เฮ้ยโดนอ่ะ เฮ้ยมันวางโล่ไม่ได้วะ เราจะทำการลิ้นกันนะครับ โหเอ้ยโดนครับโดน มาแล้วครับลงมาแล้วเราก็เจอเป็นปืน R93 กระบอกนะครับกระสุนเต็มเลย เราจะเจอของระเบิดครับ โอ้ย นี่ก็จะเปลืองดอลลาร์นิดนึงนะครับแต่ของที่เราได้กลับมาคือสไนครับถ้าเราได้กระบอกดีๆมาเราสามารถเอาไปขายได้กระบอกละ หลายแสนเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราลงมาในแบบที่เรียบร้อยนะครับเหมือนตอนนี้เราจะยังไม่เจอเป้าหมายนะครับ ส่วนตอนนี้เหมือนเราจะเจอแล้วนะครับทางซ้ายของเรา กอเหล็กแล้วก็ M107 นะครับ แต่ครับ เราก็จะทำการตีตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อเดี๋ยวเราจะไม่ได้ของนะครับ 6 5จะดิดรอดหรือเปล่าครับไปดู โอเคครับตอนนี้เราก็ดิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับของรอบนี้ที่เราได้มาเป็น M200 กับ M107 2 กระบอกนะครับแล้วก็ยาแดง13 อัน เราก็จะสเต็ปเดิมนะครับลงตัวเปล่าให้หมดเลยนะครับเพื่อแบบ เราก็ได้ไม่ต้องเสียของที่เราทำมานะครับ ไปครับเราลงกันต่อ ตอนนี้เราก็ลงในเกมที่เรียบร้อยแล้วก็มีของมารอให้เราเล่นอีกแล้วครับผมโอ้โห ช่างดวงดีซะเหลือเกินนะครับผม เหมือนจะมีคนไฟกับเรานะครับตอนนี้ ตายนะครับ ของเรายังไม่อิ่มนะเราต้องไปต่อครับ โอ้โห โอเคครับตอนนี้เราลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนเราจะ ต้องไปเก็บของของเรากองเดิมครับเหมือนเมื่อกี้เขาจะไม่เก็บอะไรไปเลยนะครับ โอ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้โห ตอนนี้เราก็เสียเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 30,000 โดยที่ เรายังไม่ได้ของมานะครับ ก็เหมือนจะตรงนี้เหมือนจะไม่มีคนแล้วนะครับ เราก็จะ โอ้ยโอ้โหได้สไนเต็มเลย โอ้โหนี่เก็บของแล้วดูออกทรงไอ้นี่อิ่มแล้ว แล้วผมจะตกตายแล้วทุกคน ผมไม่ได้ของแย่แน่เลย ผมไปจะตายแล้วทุกคนโอ้โห ไม่นะแย่แน่เลย ตายครับ เก็บยาปั๊มด่วนเลย5 เจอ 1อ้าวโห แตกนะครับอีกหนึ่งตัว ของที่เราได้มาก็นิดเดียวนะครับประมาณนี้นะครับมี M200 แล้วก็ M100 3กระบอกครับของเราได้มาวันนี้แล้วก็ ได้ R93 มานะครับ ของเราได้มาประวันเอ้ย ของที่เราได้มาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู GC ครับเหลือเท่าไหร่ นี่ครับเราเหลือแค่1.8 ล้านเลยครับ จาก2.3 ล้านเราเสียไปประมาณ300,000ครับ เกิดประมาณ20กว่ารอบครับ โอเคครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้าดูฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ